ไก่อะไรเนี่ย
ระหว่างทางเราต้องเติมหน่อยต้องเติมหน่อย
KFC Drive Thru สวัสดีค่ะ
ดีครับ เอาชุดเลชิกี้ชิปอะครับ
ค่ะ เป็นเลชิคชิปหนึ่งชุดนะคะ
ครับ
ลูกค้าเพิ่ม 7 บาทเป็นเฟรนช์ฟรายใหญ่เลยนะคะ ค่ะ เพิ่มเติมรายการอื่นไหมคะลูกค้า
ดูแล้วกัน snack box
เป็นชุด snack box นะคะ
ครับ
ค่ะ เพิ่มเติมรายการอื่นไหมคะลูก
แล้วก็เอาสลัดทูน่าครับ
เพิ่มสลัดทูน่าหนึ่งนะคะ
ครับ
เพิ่มเติมรายการอื่นไหมคะ
มันบดด้วยครับ
ค่ะ เดี๋ยวชำระเงินหน้าต่างถัดมาเลยนะคะ
ครับ จะกินอะไรเป็นไฟราย โอ้โห ได้แล้วได้ของแล้ว
ขอกินมาก
เดียว
อ้าวแล้ว
หมดแล้วหรือจะเผ็ดเช็ดมือนี่กระดาษอยู่นี่ เพชรนะ นี่มันหมดคำ
ไปแล้ว
มีไข่โหลด้วยอะเพชร อ่ะ เอามาแล้วป๊า
ไหน
ฝาหล่นฝา
ให้กินแล้วดูดิ
อันนี้ของเพชร
เพชรเนี่ยมีอะไรอ่ะ
เพชรนี่มิกกี้ ใส่ปากไปเพชรนะ
เพชรเผ็ดนะไก่นั่นน่ะกินไม่ได้
ชิมเลยชิมอยากรู้เป็นไงชิม
อ้าวหกอ้าวหกหมดแล้ว
ไก่ไม่มีแล้ว
กัน
ไม่มีแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
หกไหม นี่ไง
แฟนมี
มีน่ากินมาก
ป้ากินกาแฟแล้ว แฟหน่อย
ไม่ได้กินแล้ว
แฟหน่อย
ถ้ากินกับหมอมาแล้วกินไม่ได้เลย
แฟหน่อย ป้ากินแฟหน่อย
นั่งดีๆแล้ว
ไม่ได้ แม่เก่งเนี่ยเล่นไปไหน
ทางแล้วเร็ว
ไปนะ บ๊ายบาย ไปเจอกันอยุธยานะ